นางฟ้าซาตานสกิดสะเก็ดมีข่าวเด็ดๆมาเมาทุกวัน
สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี พอตอของลุงพลทุกทุกคนนะคะ เรามาพูดถึงอาจารย์ยิ่งศักดิ์ตอนที่ ลุงพลเนี่ย ไปออกรายการใช่ไหมคะ ไปอัดรายการ การแสดงแสดงท่าทีหรือว่าแสดงพฤติกรรมกับต่อลุงพลเนี่ย มองได้ชัดเจนเลยนะคะว่า อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่เคยถือตัวเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่ว่าพวกเปรตสัมภเวสีต่างๆเนี่ย ที่มันพยายามใส่ร้ายป้ายสีลุงพล แต่ทำไมรายการถึงได้เชิญลุงพลไปออกรายการ เห็นไหมคะ เอฟ ซี แสดงว่าท่านเป็นคนจิตใจดี จิตใจเมตตากรุณา เห็นไหมคะ นะคะ บางคนเนี่ย ที่รู้ว่าลุงพลติดคดีสองแปดแปดเนี่ย จะไม่มีการเชิญลุงพลไปออกรายการนะคะ แต่เพราะอะไรอะคะ เพราะว่าเขามองเห็นคุณค่าของลุงเรานะคะ มอง มองเห็นคุณค่าของลุงพลป้าแตนว่าลุงพลกับป้าแตนเนี่ยไม่ใช่ผู้ร้าย ทางรายการของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เลยมองเห็นคุณค่า ก็เลย เชิญลุงกับป้ามาออกรายการนะคะ ถ้าเป็นคนอื่นนะคะ ถ้าเราคิดจริงๆอะนะคะ ยังไงก็ไม่เชิญแน่นอน อ่า ทางรายการเขาก็กลัวว่าถ้าเกิดว่าชวนลุงพลกับป้าแตนมาออกรายการ คือรายการจะเสีย เพราะว่า เอฟ ซี ที่ไม่ชอบลุงพลฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็มีนะคะ แต่ว่ามองไปหาท่านอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะ ท่านอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยไม่เคยมีความรังเกียจของลุงพลเลยนะคะ ก็อยากจะ เห็นไหมคะ รายการชื่อคนดังนั่งเคลียร์ ก็คือว่าเคลียร์ได้ทุกคน เคลียร์ได้ทุกประเด็น แต่ต้องเป็นคนดังๆนะคะ คนที่มีชื่อเสียงหน่อยเนี่ย ต้องมาเคลียร์ไม่ว่าชีวิตจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย อย่างลุงพลเนี่ยถูกการใส่ร้ายนะคะ ใส่ร้ายติดคดีสองแปดแปดนะคะ แต่บังเอิญมันมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอ่ารับบริจาคนะคะ ซึ่งทำให้ลุงพลได้มีโอกาสนะคะ ได้มีโอกาสออกมาเคลียร์ตัวเองนะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าลุงพลได้ชี้แจงต่างๆนะคะ ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องเงินบริจาค ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องทนายเทว่าแบบนี้ ว่าทนายเทเนี่ยไม่เคย ผมไม่เคยนะคะ อย่างป้าแตนพูดใช่ไหมคะว่า เออ ไม่เคย อ่า จ้าง เพราะว่าตอนมาแรกๆเนี่ย ป้าแตนบอกว่า เอ่อ เขารับผิดชอบตัวเองนะคะ ทนายเทนะคะ ซึ่งยังไม่มีการตกลงค่าจ้างกันว่าจะต้องจ่ายค่าทนายเท่าไหร่นะ อันนี้ป้าก็นะคะ พอที่จะเล่าเหตุการณ์ จากเหตุการณ์ที่เป็นจริงให้ฟังนะคะว่าบางคนก็บอกว่าเออได้ค่าทนาย บางคนก็บอกว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ป้าก็เลยมาชี้แจงว่าเออป้าได้รู้เห็นไหมนะคะว่าลุงพลเนี่ย อ่าลุงพลเนี่ยได้ให้ค่าทนายหรือเปล่าป้าก็เลยออกมาชี้แจงตรงนี้นะคะ เอฟ ซี นะมันเป็นสิ่งดีนะคะที่รายการของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยได้ให้ลุงเนี่ยมาเปิดใจนะคะมาเปิด ทุกคำพูดที่ลุงพลอยากจะพูดนะคะมาชี้แจงให้ เอฟ ซี ฟังว่าเออเป็นแบบนี้แบบนี้เป็นสิ่งดีเหมือนให้โอกาสลุงพลนะท่านอาจารย์น่ารักมากไม่ถือตัวแม้แต่นิดเดียวนะคะมีการบอกว่าเอ้ยองค์องค์ เสื้อองค์ปู่เนี่ยสวยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเสื้อองค์ปู่สวยจริงๆเอ้ยอยากได้มั่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ยน่ารักนะคะ เอฟ ซี พอเราดูแล้วเราเห็นแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกละปลื้มปิตินะ เห็นไหมคะ พอลุงไปออกรายการเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนก็พยายามโจมตีนะคะไอ้คนฝั่งโน้นน่ะนะไอ้คนไร้ขนเอ่ยอีป้ายานนะคะขนาดอีป้ายานนะลุงพูดในสิ่งดีป้าพูดในสิ่งดีเนี่ยให้กับทนายเทเนี่ยมันยังมากล่าวหากล่าวร้ายนะคะว่ามีการร่วมมือกันกับนะคะสำนักงานทนายทนายธรรมรังสีอีกนะคะหาว่าร่วมมือว่าดึงรายการนี้มาเพื่อที่จะนะ เพื่อที่จะบอกว่าเอ้ยคดีน้องเป็นขึ้นไปบนเขาเสียชีวิตเองนี่คือความคิดของนางยานนะคะนางยานนางไม่ปกตินะคะคิดในสิ่งดีที่นางยานเอ้ยแก่กะโหลกกะลาแล้วเนี่ยคิดในสิ่งดีให้กับคนอื่นเขาบ้างมันจะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาเข้าใจหรือเปล่าในการที่ลุงพลไปออกรายการกับป้าแตนเนี่ยมันเป็นสิ่งดีลุงพลกับป้าแตนจะได้มาชี้แจงนะคะชี้แจงทุกอย่าง นะคะทุกประเด็นนะคะเคลียร์ทุกอย่างเคลียร์ทุกประเด็นน่ะ ที่ เอฟ ซี อยากจะทราบนะคะก็ถูกต้องแล้วนะคะอย่างลุงพลพูดอะไรไม่ค่อยได้มากเพราะว่าลุงพลเป็นคนที่ตรงนะคะเป็นคนที่ตรงพูดอะไรออกไปเนี่ยเดี๋ยวจะไปบาดหูกับคนบางคนนะคะก็เลยป้าก็จะเป็นคนพูดดีกว่านะคะก็นั่นแหละให้กำลังใจลุงกับป้านะคะ เราก็ไม่ได้ว่าใครนะคะ แต่เราดีใจเรามาพูดถึงอาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เป็นกันเองมากๆไม่เคยรังเกียจลุงพลกับป้าแตนเลยให้โอกาสในการไปนั่งเคลียร์ที่รายการนะคะต้องขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์มากๆที่เอาโอกาสนี้ให้กับลุงพลนะคะกับป้าแตนต้องขอบคุณจริงๆนะคะทุกอย่างนะคะทุกอย่างจะได้สิ้นสุดแล้วก็จบแบบสวยงามเป็นสิ่งดีมากๆเลยพวกเราดีใจแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี พอตอต้องขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์ทุกๆคนด้วยนะคะนะ เอฟ ซี พอตอต้องขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์และก็ ทุกๆคนที่อยู่ในช่องรายการด้วยนะคะที่ ให้โอกาสลุงพลกับป้าแตนได้ไปเคลียร์ประเด็นต่างๆขอบคุณจริงๆเลยนะคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ขอบคุณมากเลยค่ะนะคะท้ายนี้ก็ขอให้ นะกำลังใจลุงพลกับป้าแตนสู้ต่อไปนะคะลุงนะคะ คนบางคนมันมองไม่เห็นนะคะเทวดาฟ้าดินผีมองเห็นนะคะลุงพลกับป้าแตนสู้ๆนะคะ ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี พอตอมากๆค่ะ